ทุกคนพร้อมหรือยังจ๊ะ มานอนฟังนิทานด้วยกันนะคะ ฟังเบาๆ สบายๆ แล้วเราจะฝันดีไปพร้อมกันค่ะ
ภารกิจวิ่งสู้ฟัดของเทอร์โบกับลุงบุญ กาลครั้งหนึ่งในป่าที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เจ้ากระต่ายชื่อ เทอร์โบ ผู้หลงรักในความเร็วและรองเท้าผ้าใบสีนีออนกำลังยืนอวดความไวของตัวเองให้สัตว์ตัวอื่นฟัง โดยมีลุงบุญเต่าผู้นิ่งสงบ และสวมหมวกกันแดดใบจิ๋วยืนเคี้ยว ใบผักบุ้งอยู่ข้างๆ อย่างไม่รีบร้อน
รองเท้าผมนี่ของแท้เลยนะ ใส่แล้ว speed ขึ้น สิบ เท่า วิ่งแซงรถมอไซค์ได้เลย <laughs> ทั้งป่านี้นะ ไม่มีใครวิ่งทันผมหรอก ผมนี่แชมป์สายฟ้าเลย ลุงบุญครับ เดินช้าแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงบ้าน
เทอร์โบพูดพร้อมหัวเราะคิกคัก
เรามาแข่งวิ่งกันไหมครับ จากตรงนี้ไปถึงต้นโอ๊กท้ายป่าโน่น อืม ดีนะ ใครถึงก่อนได้รางวัลเป็นแครอท ได้สิพ่อหนุ่ม <laughs> เตรียมตัวให้พร้อม ฉันจะวิ่งให้ดูเลย ลุงก็อยากยืดเส้นยืดสายอยู่พอดี พร้อมจะแพ้หรือยัง อย่าพูดมากเริ่มเลย
เตรียมตัวระวังไป พอสิ้นเสียงสัญญาณเทอร์โบก็ออกตัววิ่งด้วยความเร็วสูง ทิ้งให้ลุงบุญค่อยๆก้าวขาเดิน ตวมเตียม ตวมเตียม ตามหลังมาแบบไม่รีบร้อน วิ่งไปได้ไม่นานเทอร์โบก็หยุดกระทันหัน
มารอดูผมชนะใช่ไหมล่ะ ไปก่อนแล้วนะเพื่อน
เขามัวแต่หามุมสวยๆ จนลืมไปว่ากำลังแข่งขันอยู่
แสงตรงนี้สวยจังวิวดีด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเซลฟี่ก่อน แชมป์อย่างเราต้องมีรูปสวยๆไว้โชว์
หลังจากถ่ายรูปเสร็จเทอร์โบก็รู้สึกหิวเขาเหลือบไปเห็นแปลงผักกาดหอมที่ดูน่าอร่อยริมทาง เขาเริ่มลงมือกินผักอย่างเอร็ดอร่อยจนพุงกาง ความอิ่มทำให้หนังตาเริ่มหย่อน
งีบสักห้านาที คงไม่เป็นไรหรอก ลุงบุญน่ะเหรอ คงยังเดินไม่ถึงโขดหินแรกหรอกมั้ง
เขาหลับลึกจนกรนเสียงดัง ในขณะนั้นเอง ลุงบุญก็เดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นไปอย่างเงียบเชียบ ลุงบุญมองดูเทอร์โบ แล้วยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินต่อไปด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ
ลุงบุญไปไหนจ๊ะ
ไปเส้นชัย
เจ้าเต่าทองถามลุงบุญไม่ได้หยุดเดิน ลุงบุญยังคงเดินหน้าต่อไปทีละก้าว ทีละก้าวอย่างไม่ลดละ ทันใดนั้นเทอร์โบสะดุ้งตื่น
ยี่เจ้านกบ้ามาขี้ใส่ฉันทำไม เผลอหลับไปแป๊บเดียวเอง ตะวันตกดินแล้วเหรอเนี่ย ลุงบุญ ลุงบุญรอด้วย
ดีใจด้วยนะคะลุงบุญ
รู้งี้ ไม่น่าแวะแชท ไม่น่าเซลฟี่เลย แพ้ไม่เป็นไรนะหลาน เราเก่งด้วยกันได้
ขอบคุณครับ
ความขยันอดทนสม่ำเสมอที่จะพาเราไปถึงเป้าหมาย ไม่ใช่เพียงแค่ความไว ถึงผมจะไม่ชนะ แต่ผมได้เรียนรู้แล้วครับ ว่าความอดทน ขยันและความพยายามสำคัญกว่าความเร็ว